หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือตัวเซรั่มนะคะ ตัวนี้นะคะ เซรั่มของเราตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะ Jeunesse นะคะ อันนี้ค่ะ มีสารที่เรียกว่า growth factor ค่ะ มากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ใน growth factor นี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ จะประกอบไปด้วยคอลลาเจน อิลาสติน แล้วก็โปรตีนที่ผิวต้องการนะคะ วิธีการใช้นะคะ ใช้กดมาหนึ่งปั๊มพอนะคะ อย่างนี้นะคะ เวลาเริ่มนะคะ ปกติเซรั่มถ้าที่อื่นเราจะทากันแต้มๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราไม่ใช้อย่างนั้นนะคะ เราจะค่อยๆแตะ อย่างนี้นะคะ นิดเดียวพอนะคะ เริ่มจากที่ตาก่อนนะ ใช้นิ้วนางนะคะ การที่เราวนวนเซรั่มนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าความร้อนจากมือเราอะค่ะ จะช่วยเอ่อกระตุ้นแล้วก็ส่งให้เนื้อครีมอะค่ะ ซึมซาบเร็วนิดนึงอะค่ะ เวลาทาใจเย็นๆแล้วก็เบาๆนะคะ ทานะคะ ย้อนรอยอย่างนี้เข้าไปนะคะ ถ้าเกิดว่าริ้วรอยเอ่อร่องลึกนะคะ ให้ทารอบแรกก่อนเนาะ แล้วก็รอบที่สองค่อยมาซ้ำนะคะ เทคนิคเหมือนกันค่ะ ถ้าอยากจะให้สินค้าเห็นผลเนี่ยค่ะ เร็วนะคะ ทาจนกว่ามันจะแห้งค่ะ แต่ทาแบบเบามือนะคะ นะคะ ก็ตรงแก้มเนาะ ถ้าเกิดว่าเอ่อมีอายุเยอะหน่อยหรือว่าอาจจะอายุน้อยแต่ว่ามีเอ่อร่องลึกเริ่มมาแล้วเนี่ยค่ะ ให้เกลี่ยออกอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ทำเหมือนกันค่ะ จนกว่าจะแห้งไปกับผิวหน้าเลยนะคะ ทำเบาๆนะคะ เวลานวดเนี่ยค่ะ มันจะช่วยกระตุ้น ต่อมน้ำเหลืองด้วยอะค่ะ ทำให้ระบบไหลเวียนของเราอะค่ะ ดีขึ้น สามารถถ่ายเทของเสียที่ค้างสะสม เหตุผลที่บางท่านเนี่ยตาบวมตุ๋ยเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะน้ำเหลืองไม่ดีอะค่ะ มันจะสะสม และถ้าเกิดเรานวดกระตุ้นเบาๆเนี่ยค่ะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยค่ะถ่ายเทได้ แล้วก็ตาก็จะลดอาการบวมลงนะคะ นี่ไม่ได้ทำให้ดูครึ่งหน้าเนาะ ค่อยๆนวดนะคะ ไม่ต้องแรง อาจจะดูเหมือนแรงนะ แต่จริงๆไม่แรงเลย ทำเบาๆค่ะ จะเห็นใช่ไหมคะว่าใช้ข้างหน้าแล้วเนี่ยค่ะ ก็ยังจะแบบยังเหลืออยู่นะในตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีริ้วรอยร่องหน้าผากนี้นะคะ ให้ลูบเข้าอย่างนี้ก่อนนะคะ แบบเมื่อกี้ค่ะ ลูบย้อนรอยก่อนนะ เนี่ยค่ะ ลูบย้อนรอยก่อนค่ะ เสร็จแล้วถ้าอยากจะให้หน้ากระชับและตึงนะคะ ก็ค่อยๆลูบขึ้นค่ะ ทำเบาๆนะคะ เอ่อจะต้องบอกก่อนนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ เมื่อใช้แล้วอะค่ะ มันจะเป็นการที่ดีท็อกพิษหรือดีท็อกของเสียนะคะ ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านเนี่ยใช้ไปอาจจะเป็นอาทิตย์แรกหรือสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์แรกเนี่ยค่ะ อาจจะมีผดขึ้น สิวขึ้นเยอะขึ้นบ้าง หรือว่าฝ้ากระจุดด่างดำไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากการทำงานของเราค่ะ ของเราเนี่ยเป็น Human Growth Factor นะคะ มันจะลงไปทำงานโดยการกระตุ้นให้ร่างกายค่ะ สร้างคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะ เท่ากับเป็นการสร้างผิวใหม่อะค่ะทำให้ผิวเนี่ยซ่อมแซมตัวเอง เมื่อผิวซ่อมแซมตัวเองเกิดอะไรขึ้น มันจะเข้าไปสร้างผิวชั้นในใหม่นะคะ และจะค่อยๆผลัก ไม่ว่าจะเป็นของเสียตามชั้นต่างๆ ที่ผิวชั้นลึกค่ะ ที่คล้ำเสียสะสมมานาน บางก่อนจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำที่แบบสะสมมาลึกๆนะคะ หรือว่าบางท่านเนี้ยค่ะ อาจจะเขาเรียกว่าไงนะคะ อาจจะมีแบบว่าฝ้ากระจุดด่างดำลึกๆใช่ไหมคะบางทีก็จะเป็นสิวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอะไรมันอุดตันสะสมพอมันอุดตันสะสมเนี่ยค่ะ มันจะค่อยๆเนาะค่อยๆผลักออกมาค่ะ ค่อยๆผลักออกมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะบางท่านแบบอุ๊ยทำไมใช้แล้วแบบทำไมสิวขึ้นทำไมเป็นอย่างนี้ มันเป็นการดีท็อกผิวนะคะ เมื่อของเราค่ะดีท็อกของเสียออกมาหมดแล้วค่ะ มันจะเผยผิวใหม่ที่เป็นผิวที่มีสุขภาพดีอย่างแท้จริงนะคะ อันนี้จะเห็นนะคะว่าเนี่ยค่ะ เซรั่มเริ่มแห้งแล้วเนาะ อ่า เนี่ยค่ะ แห้ง